สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ DoubleU GameCasting นะครับ ตอนนี้เรากำลังหนีอยู่ครับ หนีอะไรไม่รู้โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว ขอหนีกัน <laughs> พอดีเข้ามาเล่นนิดหน่อย ขอหนีกันครับ ไปตามจุดที่ mark point ไว้เลยนะครับ ไปหาด็อกเตอร์เอียนนาดเอิร์นนาดหรือว่าอะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันครับ ไม่ไปดีกว่า เดี๋ยว เราสามารถ ไอ เอ้ยไม่ใช่ เออ travel เร็วๆได้ไหมเออเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ อ่ะไปที่ ไอเมืองอามานาสกิอะไรไม่รู้ครับ ไปก่อน เออเร็ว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  อ่ามาถึงแล้วนะครับ เปิดประตูออกไป เออเอ้า กดอะไรวะ อ๋อ กดผิดไม่เป็นไร เอ้า กดอีกแล้ว ประตูไม่อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ ประตูอยู่นี่นะครับ <laughs> ผิดพลาดนิดหน่อย อ่ะไป นะ ไปไหนดี เอจุด waypoint อยู่ตรงตรงไหนวะ เดี๋ยวหาใหม่แป๊บ mark ไว้ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดเสากันนะครับ ทางนี้ครับ โอ้เจ็ดร้อย นี่ เอ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นรถอยู่ อ่า เห็นใน map นะครับ เอ้ย อ่า โอ้ย รถ รถกาก โอ้ รถรถทั้ง รถสมัยแบบรุ่นไหนวะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ไปทางไหนดีไม่รู้แล้วครับ โอ้ย อะไรเนี่ย ไปไป ขับรถไปเลย เออเกมนี้รถควบคุมยากมากครับ เฮ้ย จะหลุดจากแมปแล้วอะ ต้องผ่านชายทะเลไปนะครับ ชายหาดครับ เฮ้ย ทะเลสวยนะครับเนี่ย โอ้ แมปหายไปแล้วครับ ต้องไปรีบไปเปิดเสา อ๋อ เสาอยู่ตรงโน้นครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนู้นครับ อ่า ลงน้ำ ไม่เป็นไร เร็วๆ เอ้ย รถมันเก่า มันขับได้แค่นี้เอง ครับ ไปคุยกับด็อกเตอร์เอิร์น เอิร์น เอ้า ไม่ใช่เอิร์นนาดนะครับ ไอเอิร์นหาด เอิร์นหาดแล้วสักอย่าง <laughs> โอ้ย มัวชื่อแล้วตอนนี้ ไม่ใช่เอียนนาด ไม่ใช่เอิร์นนาด เป็นอะไรเอิร์นหาด เอิร์นหาดอะไรสักอย่าง ช่างมัน เออ เหมือนมีค่ายของไอ้พวกกลุ่มไพเรตอยู่แถวนี้นะครับ อยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นมันเดินมาสองคน ไงดี ตอนนี้เรา stealth ได้นะครับ โดยการ take down กระโดดขึ้นไป เออ ไงดี ปืนใหญ่นี้ยิงได้ไหมอุ้ยลุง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 โอ้ยไม่โดน damage ครับ ยิงเลย อุ้ย มีเสียงอะไรด้วย เย่เย่เย่เฮล เย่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 เฮลอะไรไม่รู้ เปิดกล่องนะครับ เออ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอ้ยเนี่ยเย่เฮลเอ้ยเนี่ยอะไรวะ อ๋อ นี่เก็บครับ เก็บอะไรวะ แจกันเหรอ ได้สองร้อยห้าสิบอ๋อ เก็บร้อยยี่สิบอัน ชาตินี้คงเล่นจบเกมก็คง ยังเก็บไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเกมถัดไปที่เราจะ cast นี่คงน่าจะเป็นเกม Battlefield สาม นะครับ พอดีเรา cast ไปเมื่อสักครู่มีปัญหาที่คลิปนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเอาไว้มา cast ใหม่แล้วกันครับ อ่า แล้วก็มาติดตามกันด้วยนะครับ กับเกม Battlefield สาม ครับ อ่า มันไปละช่างมัน ไปนี่ดีกว่า คงไม่เห็นหรอกมั้ง เออ ไม่ได้ยินหรอก หูมันไม่ดี วิ่งไปเลย เสามันจะกากๆใช่ไหมเนี่ย ดูเสาตัวนี้ก็น่าจะดูดีนะ หรือว่าไม่ดูดีแล้วก็ได้ <laughs> แม่งขึ้นไง อ๋อ ขึ้นทางนี้ครับ ปีนไต่เชือก เชือกมันเหมือนกับเป็นแบบคำใบ้ให้เราแบบ ว่าเราต้องขึ้นทาง เราสามารถปีนตรงไหนได้มั่งนะครับ โห นี่น่าจะมีคนแบบมาทำไว้นะครับ ไม่นั้นก็คงต้องปีนกันชิบหายคงไม่มีบันไดอย่างเงี้ยแหละครับ อ่ะ ปีน ขึ้นบันได โอ้ย แม่งมีสันกระเดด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  เป็นเสาที่น่ากลัวมาก ตกไปนี่ตายแน่นอน ไปทางไหนต่อ อ่า ลงนี้ป่าวะ เอ้า กลับมาที่เดิม นี่นี่กูโง่แล้ว อ๋อ นี่นี่มีบันไดอยู่ครับ ปีนขึ้นไป เร็วๆ ไปตรงนี้ ขึ้นไปเลยครับ นี่ครับ บันไดนี้ <laughs> บันไดสุดท้ายครับ เร็วๆ ขึ้นไปเร็วๆเลย โอ้ย จริงๆนี่หัวโขกไปแล้วเนี่ย ครับ เปิดเสาก่อน ฟาด ฟาด ครับ แล้วก็แกะก่อนเลย เปิด แล้วก็เปิดครับ มาดูกันว่าในตรงนี้ ในเสานี้มีอะไรบ้าง กับปืนที่เมื่อกี้เรา เรามานะครับ หิน เอามาทำไมเนี่ย มีสุมไฟด้วย อะไร เรือ เรืออับปางนะครับ น่าจะเก่าน่าดูเลย ไปทางไหน งั้นเราไปหาด็อกเตอร์ไอเอิร์นฮาร์ด เอิร์นฮาร์ด อะไรสักอย่างช่างมัน ไปทางไหนวะ ไปทางโน้น อ่า แล้วก็ไต่เชือกไปเลยครับ นี่จับ นี่ถ้าเอามือเปล่าลงนี่คงแบบ <laughs> มือพองตายครับ ไม่มีใครเนาะ ไม่มีใครไม่เป็นไร มาขึ้นเรือเลยขโมยเลย ขโมยเรือไปเลยครับ โอ้ยชนชนเฮ้ย damage ลดด้วยอ่ะ ทำไมทำไมลดอ่ะหรือว่าเข้ามาโดนเราไม่เป็นไร เอาไงดีผมมียานะครับกด เฮ้ยขึ้นโอ้ยอะไรวะมาได้แค่นี้เอง <coughs> ต้องเดินอีกแล้ว โอ้ยสูงอยู่นะครับอยู่ตรงนั้น ขึ้นยังไงดีเนี่ย อืม อ่า อะไรกระโดด <laughs> กระโดดเล่นนะครับไม่มีอะไรทำ เอ้ยกระโดดเข้าไป อ้าวกำ เออ ขึ้นไป กระโดด กระโดดขึ้นได้ไหม ตรงไหนที่มีหญ้ามันจะเกาะขึ้นได้นะครับแต่ตรงไหนที่เป็นหินแบบหินโล้นๆมันก็จะแบบร่วงครับ โอ้ยุงกัดอ่ะโอ้คัน อ่าเข้าไปเลย เข้าไปไหนเนี่ยเอ้า แล้วก็ให้ออก หรือว่าเราเราผมว่าเราโง่เข้ามาเองแล้วครับอ่าเข้าไป นี่เป็นอะไรน่าจะเป็นสมุนไพรหรืออะไรสักอย่างไว้ทำยานะเพราะเขาเป็นด็อกเตอร์ โอ้
See anything you fancy?
โอ้ยนี่ด็อก เตอร์นะครับ
I like the red ones myself.
มันเป็น
The purples will give you a lift on a grey day.
The Fancy โอ้
Everything is excellent, really.
อธิบายนะครับว่าแต่ละอย่างมัน
Oh, not the yellows.
เป็นไง
Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Doctor Earnhardt here, or in and out, as the case may be.
อ๋อด็อกเตอร์เอิร์น ฮาร์ดนะครับ เอิร์นฮาร์ดโอ เคคุณรู้ละ
Yeah, I'm Jason.
อ่า
Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
ใช่ ฉันชื่อเจสัน เดนิส บอกว่าเออไม่ทัน
One of your friends? Huh. I am, uh, distilling a batch later today.
อ๋อเพื่อน คุณ ขอโทษนะครับถ้าแปลแปลแบบไม่ทันใจเพราะผมแปลไม่ค่อย
What?
Oh, you...
ทันนะครับ
you mean the girl,
คุณมีผู้หญิงครับ
Daisy.
ไดซี่
Where's Daisy?
ไดซี่ ใช่
I assumed you to be speaking in code.
อ่า
Where is she?
เธออยู่ ไหน
Well, she's in my house, uh,
เธออยู่ในบ้านของฉัน
here.
ตรงนี้ อ่า เมื่อกี้เราก็เข้ามาแล้ว เสือกโง่เข้ามาเอง เขาไม่ได้บอกให้เราเข้าเลย เข้าประตูไป อ่าไปดูเดซี่ครับอยู่ชั้นบน ขึ้นบันไดไปโอ้ยวิ่งเร็วมาก โอ้ยนี่ครับเดซี่
She's burning up.
อ่า
Yes, of course.
ตัวร้อนนะ
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of antiaris toxicaria.
คงไม่ สบายนะ เหมือนด็อกเตอร์บ้าเลย ถ้าเป็นกูนี่กูพาพาเพื่อนกูหนีไปแล้วเนี่ยเจอด็อกเตอร์อย่างนี้น่ากลัว
Highly poisonous latex.
แบบเหมือนคน บ้าเลย
I have been administering an antidote
อ่าเปิดกล่องกล่องยาหรือเปล่า
each hour.
เหมือนโดนต่อยมาหรืออะไรไม่รู้ครับโอ้โหแก้มช้ำ
I'm afraid that another dosage may be required.
ด้วย
Well, I did just examine the box.
It's empty.
เออ
Where should I go for more?
มอง
Set us up with a couple of cave mushrooms and we'll be right as rain.
ต้องไปเอา เห็ดนะครับในถ้ำเห็ดของถ้ำนะครับ
Peruse the cliffs. To the west.
Thank you, Doctor.
อ่าโอเค ขอบคุณด็อกเตอร์
I'm sorry for the rush.
Think nothing of it.
เรา สงสัยเราต้องไป
The girl must live.
ตามไปตามหาเห็ดเพื่อมารักษาเดซี่เพื่อนเรา นะครับ
For you and me both.
อ่าอ่าเราต้องไปหาเห็ดนะอ่าครับหาเห็ดนะครับ เห็ดเห็ดถ้ำมันอยู่ไหน อ่าไปทางนี้ครับ ไปตามจุดมันเลย หาทางเข้าถ้ำครับ เออถ้ำมันอยู่ไหนวะ อ่า ไปด้วยกระสุนอันน้อยนิดข้างในมันจะมีพวกโจรสลัดไหมครับ คงไม่มีหรอกมั้ง กระโดด อีกร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตร อุ้ยชนต้นไม้เออรู้ต้นไม้โอ้ไม่งง ไม่ <laughs> เป็นไร แค่ทะลุต้นไม้เอง เออคือมึงมีเชือก คือคือทำไมกูไม่ลงเชือก อะไรวะ โอ้ยหมูป่าโอ้ยไล่ขวิดเราแล้วไล่ขวิดเรา แล้ว
These cliffs aren't west.
ตามมาไหมตามมาไหมไม่ตามโอ้ยรอดตาย
Great.
เนี่ย ครับทำอยู่อุ้ยมีฉลามด้วยทำไงดี
You didn't mention the cave was underwater.
เอ่อต้องกระโดดลงไปกระโดด ฉลามคงไม่มาหรอกมั้งลงไปในถ้ำเลยถ้ำใต้น้ำนะครับ กด L shift เพื่อว่ายน้ำเร็วนะครับ swim faster เร็วๆโอ้ยว่ายน้ำไม่ทันใจเลยอุ้ยจะจมน้ำแล้วขึ้นขึ้น โอ้หายใจ ไปตรงจุดนั้นเอง ครับ ปีน
This crazy doctor better know what he's doing.
ตาม เชือก ที่เขาใบ้ให้เลยครับ อ่าไปตรงไหนต่อ
Leap of faith.
อ่าต้องกระโดดลงไปข้างล่าง อึ๊บ นากระแทกน้ำเป็นกูนี่ <laughs> นาแหกกว่าแล้วเนี่ย ไปข้างบน อ่าปีนเถาวัลย์ขึ้นไปครับ เร็วๆ โอ้ปีนไม่ทันใจ เฮ้ยกระโดด ไปตามทางมาเลยนะครับ เออไปไหนนะปีนเถาวัลย์ต่อ ไปขึ้นไป เออ เอ้ยโดนโดนพิษน่าจะเป็นพิษของเห็ดนะครับ อุ้ยมือเกิดแล้ว เฮ้ยหลอนแล้วครับประสาทหลอนครับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ สงสัยน่าจะเป็นพิษของไอเห็ดนะครับที่ทำให้ประสาทหลอน
This is new.
นี่คือสิ่งใหม่ อะไร เออ ไปตามทางเหมือนปราสาทมันหลอนๆยังไงไม่รู้ <coughs> ปีนเถาวัลย์ขึ้นไป เฮ้ยทำไมเถาวัลย์มันยาวขึ้นเฮ้ยน่ากลัวจังเฮ้ยอยู่นี่หลุดออกมา เอ้า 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 กลายเป็น เถาวัลย์กลายเป็นทางลาดพื้นไปแล้วครับ เฮ้ย โอ้ยปราสาทหลอนจริงๆเลยนะครับ เออไอ้ยะนก
Studio called. I got the role.
เออ ถ้าจะหลอนขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เล่นแล้วตอนนี้น่ากลัว
What about the rest of our vacation?
<laughs> โอ้ย เออ
I thought we could talk about this like grown-ups.
เออโอ้ยมีมีพิษตรงนั้นอีกแล้วครับ เอ อ
Lisa, we're in Bangkok together, and I can't believe how beautiful you are.
เออ อยู่ที่แบงคอกนะครับ แมปกรุงเทพจริงๆนะครับ แบบไทยนะครับ อยู่ที่กรุงเทพ
Promise Dad I take care of you both.
ไอ้นี่มันไอ้ที่มันเป็นไอ้ที่ ทดลองหรือเก็บอะไรสัก
Riley is your little brother.
อย่าง ครับของไอ้ด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดนะครับ
He looks up to you.
Hey, Jake, you're gonna come to our house
อ่า เข้าไปเลย เออเข้าไปเร็วๆ โอ้ช้าจังเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
Busy.
อุ้ยน่ากลัว หลบหลบอุ้ยน่ากลัว เข้าไปอีกได้ไหม
Doctor Earnhardt?
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ด เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันต้องหนีเราด้วยอ่ะ เฮ้ย หนีเราอีกแล้วอ่ะ <coughs> ขออภัยนะครับที่ไอหน่อยพอดีไม่ค่อยสบายครับ อุ้ยประตูเปิดเองเลย
Hello?
อุ้ยทุกอย่างลอยแล้วก็แตก เฮ้ยเห็นรอยมันแตก ยังไงอ่ะ
You're a natural.
เปิดไม่ได้ไหมไม่ได้เฮ้ยโดนขัง เฮ้ย
Great?
ออกทางเดิม แกนเอาไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยประสาทหลอนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อตอนนี้เปิดได้แล้วเฮ้ย
Mushrooms.
นี่มันเห็ดเนี่ยครับ โอ้ยล่วงล่วง โอ้ยล่วง อ้าวหายแล้วประสาทหลอนแล้วตกมาทีเดียว ครับไปตอนนี้เฮ้ยโอ้ย
There they are.
โอ้ ตกใจว่ะครับเจอฝูงค้างคาว <coughs> เก็บ เห็นแล้วครับ เออเก็บแค่เนี้ย เออมึงไม่เก็บมาใหญ่หน่อยละ โห แบบฝ่าประสาทหลอนฝ่าโน่นฝ่านี่มาแทนที่แบบจะเก็บเยอะหน่อย เก็บมาแค่เนี้ย
Whoa.
ออกจากถ้ำ
How long was I down there?
เออ จริงๆถ้าให้เรามาทางนี้ก็จบนะครับ ไปยังไงต่ออะ ต้องลงไปข้างล่าง ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ขึ้นได้ กระโดดโอ้ยเกลือ ไม่เจ็บมั่งเลยเนี่ย <coughs> มีเถาวัลย์นะ ไม่เอาเถาวัลย์ลากกับพื้นไปอีกนะ นะครับ เออ กลับไปหา น่าจะกลับไปหาด็อกเตอร์เอิร์นฮาร์ดนะครับ <laughs> ชื่อมันน่าจะชื่อเอิร์นฮาร์ดมากกว่า มันเข้ากับหน้ามันมาก ไอเอิร์นฮาร์ด เอิร์นฮาร์ดอะไรก็ไม่รู้ <coughs> โอ้ย ขออภัยนะครับ โอ้ยสะอึก อือหือโอ้ยมันเป็นอะไรตอน cast เนี่ย โอ้ย โอ้ย อย่าเป็นตอน cast สิ เข้าทางไหนเนี่ย เออบอกให้เราเข้า เข้าทางไหน เข้าทางนี้หรือเปล่าไม่มี อ๋อเข้าทางนี้นะครับ เข้ามาหาด็อกเตอร์
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
อ่าเจสัน เซอร์ไพรส์ มาก
I've whipped up a couple of high notes since you were gone.
เออ
Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however.
นี่ปล่อยให้มันอยู่กับเพื่อนนี่มันจับเพื่อนเรา ปั้มเลย
What did I do with the burgers?
<laughs> เป็นผมนี่ผมห่วง เพื่อนนะครับ
Oh, oh yes. <laughs> I finished them off. <laughs>
I have the mushrooms.
อ่าฉันมีเห็ดนะครับ
Delightful. Give them to me.
สุดยอดมาก เอาไหม ฉัน
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
ฉันต้องการคูปองและ เวลา
Go check on her.
จุง อุ๊ย ไปไหนละ ทบ อืม อ่าอ๋อ กลับมาเล่นนะ ขึ้นไปหาเดซี่นะครับ หรือเปล่า แล้วเราก็อ่า ไปหาเดซี่ เออ อะไรอ่ะ อ๋อ นอนอยู่นะครับ อ้าว ฟื้นแล้วครับ เจสัน
How you feeling?
คุณรู้สึกไงบ้าง
You got away, that's how I'm feeling.
That doctor's a real trip.
เออ เออ
Oh, he's, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here.
โอ้
Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me.
I'm glad you made it.
Yeah.
It's been really rough.
เออ
Jason, what's wrong?
เจสันเกิดอะไรขึ้น
Grant, he, uh...
แกนเขาเอ่อ หยุด
Stop.
หยุด
Daisy.
เดซี่ ไม่
I'm so, so sorry.
ไม่ ฉันฉันขอโทษ ฉันเสียใจ
So, so that's it?
so that เออ
I...
ไอฉัน อ่า
What's this?
นี่อะไร <coughs> ด็ อกเตอร์ขึ้นมาแล้ว
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
ให้อยู่กับด็อกเตอร์ อ่า
You sure?
โอเคคุณโอเคไหมเฮ้ย ไป ผมไปน่าจะไป ไปกับเราหรือเปล่า
Jason,
เจสัน
whoever did this, whoever killed Grant,
เออ เออ
deserves to die.
เหมือนสั่งให้เราบอกว่า อ่า ไปฆ่าคนที่ฆ่าแกนนะครับ ฉันต้องการ คุยกับคุณ
By all means.
อ่า
I want to thank you for saving
ฉันต้องขอบคุณที่ขอบคุณที่ช่วยเธอนะ ครับ
Think nothing of it.
ไม่มีปัญหา
Three of my friends and my little brother are missing.
เพื่อนฉันสามคน
When I find them, can I bring them here?
มี น้องชายอ้าวไม่ทันละ
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here. His men buy product from me todo el tiempo.
เออ
Then this is the safest place. He won't think to look for them here.
Please, Doctor.
ขอร้องด็อกเตอร์
Let him bring the rest here.
ให้เขาไป
They'll die otherwise.
อะไรพักผ่อนหรือเปล่า rest rest เหมือนแปลว่าผ่อนคลายหรือพักผ่อนนะครับ
Agnes,
ถ้าจะไม่ผิด
how can I refuse you? Of course they can stay.
เออ
Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves.
โอ้ ฉันต้องไปแล้ว
I'll be fine.
เนี่ยฉันโอเค
Wait here, all right?
รอ ที่นี่
I'm gonna find the others.
เอาล่ะ ครับ อ่า นี่ก็เสร็จมาภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับ
Yeah. Yeah, she's fine. Thank you, Dennis.
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ครับ ขอตัด part เพียงเท่านี้นะครับมาเจอกันใหม่ใน
Where are the others?
part สี่ครับ
Is there a way I can search for them?
ใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับช่วยกันกดด้วยนะครับ
Anything to help me find them?
ก็กดเบาๆแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันติดตามครับ ชวนเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ
What's the